สวัสดีครับทุกท่าน วัววันนี้ช่องแนะนำทำเงินนะครับ วันนี้มาแนะนำเว็บไซต์ ที่มันฟรีนะครับ ฟรีและถอนได้จริงมันมีรีวิว คลิปการถอนในเว็บมากมายนะครับ อ่านะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ชื่อว่า กำฟรีนะครับ ครับนี่ครับ คุณมีความเป็นไปได้ที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีแบบใหม่ มันเป็นเว็บใหม่นะครับ เว็บของต่างประเทศ เป็นการหาเงินแบบดิจิตอล กรัมคือเหรียญหนึ่งของดิจิตอลนะครับ หนึ่งกรัมตอนนี้มันสองดอลลาร์ นะครับ สามารถถอนเข้าบิตคอยน์บล็อกเชนนะครับ Payeer PayPal นะฮะ สำหรับเว็บนี้ แล้วก็ถอน การถอนที่ไวมากๆนะครับ นะฮะ แล้วเดี๋ยวผม พาเข้าเลย นะครับ ท่านเข้ามาก็สมัครเข้ามาตรงนี้ ใช่ไหมฮะ สมัครลงชื่อ เดี๋ยวผมลงชื่อเข้าใช้เลย มันจะมันมีอะไรไม่ต่างกันมากมาย ฮะ นี่ครับ มันมีแบบให้ล็อกอินแบบ Facebook นะครับ ขอแนะนำไม่ฮะ ให้ใช้อย่างนี้อย่างเดียวเลยนะครับ นะครับ การล็อกอิน เดี๋ยวผมขอล็อกอินแป๊บ ผมใช้ ผมใช้ตัวเนี้ย เพราะไอ้ตัวนี้มันไม่แน่นอนนะครับ ตัวนี้ไม่แน่นอน ห้าม ไม่ให้ใช้เลยครับเนี่ย ถ้าท่านใดสนใจที่จะสมัครให้ใช้ตัวนี้ครับ ถูกต้อง เดี๋ยวผมขอ ลงชื่อก็ใช้แป๊บครับ มันก็จะหน้าตาประมาณนี้ นะครับ วิธีการเล่น วิธีการเล่นนะครับ ก็คือ เมื่อสมัครเข้ามาแล้วหน้าแดชบอร์ดนะครับเนี่ย หน้าแดชบอร์ดครับมันก็จะมี รายละเอียดของเราว่า เราม้วนฟรีไปเท่าไหร่แล้ว มันมี อ่าตัวนี้คือวิดีโอที่เราดู ตัวนี้ก็คือสัญญานะครับ ครับ แต่ตัวนี้ก็คือ ลิงก์สมัครนะครับ ที่จะเราจะแชร์ นะครับ หนึ่งชั่วโมง เราก็จะกดตัวนี้ได้ หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ นี่คือที่ผมได้มาคือ สิบสี่จุดเก้า กรัม กรัมละ สองจุดหนึ่งแปด นะครับ ถอนขั้นต่ำที่ ห้าร้อย กรัม ก็ประมาณพันกว่าดอลลาร์นะครับ ถอน ที่สองนะครับอยู่เวลสอง ถึงจะถอนที่ห้าร้อยกรัมได้ก็เล่นไปเรื่อยก็ประมาณนั้นนะครับ แต่ว่ามันก็ เดี๋ยวพาไปดูนี่นะครับนี่คือที่เขา ได้ point กันมานะครับ อันนี้ เล่นเขาเล่นกันตลอดเวลา คือการฟรีก็คือตรงนี้ ที่เราจะต้องไป ที่แปลเป็นไทยเป็นม้วนอ่ะที่จริงมันก็ไปหมุนหมุนหมุนกดหมุนนะครับ เนี่ยฮะเลื่อนลงมา เนี่ยฮะตัวเนี้ย กดคลิกตัวเนี้ย มันก็จะเป็นกำลังขุดหนึ่งกรัมให้เรานะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถ้าเราได้ หนึ่งพัน เราก็จะได้ หนึ่งพัน กรัมเลยนะครับ หนึ่งพัน กรัมตัวนี้ คูณด้วยสอง กรัมละสองดอลลาร์ สองพัน กว่าดอลลาร์เลยนะครับ นะฮะ สองพัน กว่าดอลลาร์เลย ตอนนี้ผมยังไม่ถึงเดี๋ยวผมจะมากดให้ดูก็ได้ฮะ แล้วก็ส่วนต่อไปที่ว่าเราจะเพิ่มกำลังขุดของเราได้เยอะที่สุดก็คือ วิดีโอตรงนี้ครับ นะฮะ ดูวิดีโอ หนึ่งนาทีมันก็จะเพิ่มกำลังขุดให้กับเรา นะครับ แล้วก็สามารถใครที่ทำวิดีโอลง YouTube เท่านั้นนะครับ ที่จะมาวางลิงก์ช่องนี้ได้แล้วก็กดส่งตรงนี้ เพื่อที่จะมาให้คนเขาดูวิดีโอแบบนี้นะครับ ไอ้สีเขียวๆนี่ผมดูไปแล้วดูเพื่อซื้อกำลังขุดดูแล้วก็เราก็ได้กำลังขุดของเรานะฮะ สีเขียว อ่าถ้าสีแบบนี้ครับเนี่ยยังผมยังไม่ได้ดู นะครับเราก็แค่คลิกเนี่ย ตรงลูกตาเนี่ยครับมันจะมีเวลาให้เราตรงนี้หกสิบ วินาทีนะครับ ดูแล้วกำลังขุดของเรามันจะไปเพิ่มให้ การดูวิดีโอ ดูวิดีโอหาเงิน นะครับ หาเงินออนไลน์อยู่กับบ้าน ช่วงนี้ ออกไปไหนก็ไม่ค่อยดีนะครับ ครับก็ปล่อยมัน ปล่อยมันทำงานของมันไปอย่างเงี้ยครับ มันมีรีวิว การถอน อันนี้เยอะมากครับนี่ครับ นะครับ เขาถอนขั้นต่ำที่ห้าร้อยกรัม ช่วงที่เขาถอนราคากรัมอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ยังไม่ถึง ไม่ถึงสองดอลลาร์นะฮะ นี่ครับวิดีโอหมดแล้ว เราก็สามารถกลับได้ ฮะเราก็เลื่อนไปดูวิดีโอใหม่ ตรงนี้ไม่ใช่ต้องเข้าใหม่ครับตรงนี้ คลิกไปที่วิดีโอนะครับ นะฮะ ให้มีคนคนหนึ่งมีได้บัญชีเดียวนะครับ มีสองบัญชีไม่ได้นะครับ ทำไปศูนย์ปลาเลยนะ อันนี้ตรวจสอบเข้มข้นมากเลยครับเนี่ย นี่สีเขียวผมดูแล้ว นี่ผมดูแล้วครับ ดูเพื่อเอากำลังเพื่อได้กำลังขุดนะครับ ถอนได้ที่เข้า Bitcoin Blockchain นะครับ ที่ผมเห็นรีวิวของพวกเนี้ย Blockchain Payeer PayPal MasterCard ถอนเป็นเงินสด เพราะว่ามันต้องเป็นเงินด้าเป็นเงินดอลลาร์นะฮะ นะครับ คลิกตรงนี้ คลิกตรงลูกตาเนี่ยครับ เอาง่ายๆ แล้วก็กดคลิกนะครับ อย่างอย่างคนนี้ เขาถอนด้วย บล็อกเชนนะเขาถอนด้วย ฮะ ลงทุนก็ได้นะครับ แต่ลงทุนขั้นต่ำที่หนึ่งดอลลาร์นะครับ ไม่แนะนำครับ แนะนำให้เล่นฟรี แชร์ลิงก์ดูวิดีโอ เอาครับ แล้วก็ม้วนเป็นชั่วโมงไป นะครับ นี่เขาเข้าบล็อกเชนนะฮะ เขาถอนด้วยถอนเข้าบล็อกเชน วิดีโอนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ อาจจะนานนิดก็คือมาหลาย step แล้วครับ เพื่อที่จะให้เข้าใจกันได้แล้วก็ เล่นได้นะครับ อาจจะช้าหน่อย นะครับ หมดแล้ว ครบปุ๊บเราก็ back กลับเลยครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาดูหน้า dashboard นะครับ เขา ขนาด dashboard ครับ เหลือสี่นาที เดี๋ยวลองขอใช้เวอร์ชันเดสก์ท็อปดู มันจะดูได้ไหมครับ ว่าเลเวลของเรามันจะขึ้นยังไง นะฮะ ถ้าใช้คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก มันก็จะแจ๋วเลยครับ นี่ใช่ไหมครับ ขีดของผมนี่ฮะ ถ้าขีดมาเต็ม นี่ครับ อ่า นี่นี่เวอร์ชันเดสก์ท็อปจะมีนะครับเนี่ย ตอนนี้ผมก็กด ได้เลเวลมาอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ ต้องเลเวลตัวนี้ต้องเป็นเลเวลสองนะครับ ถึงจะเริ่มถอนเงินได้ นะครับ เลเวลหนึ่งถอนไม่ได้ เลเวลสองถึงจะถอนได้ ถอนขั้นต่ำที่ห้าร้อยกรัม ห้าร้อยกรัม ตอนนี้ก็พันกว่าดอลลาร์นะครับ นี่ครับของผม อ่านะ ดูวิดีโอไปแล้วสิบเก้า มีคนที่เขา เล่นกันอยู่ณเวลานี้ครับ หนึ่ง point ดูวิดีโอ อะไรต่ออะไรนะครับ นี่นะ แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดู อุ้ย แม่เอ้ย กดผิดครับพี่น้องเอ้ย ผิดครับพี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นเว็บไซต์นะครับพี่น้องมาไม่กินข้อมูล ครับพี่น้อง การเก็บ ไว้หน้าจอเดสก์ท็อปก็ ให้คลิกไปที่สามตุ่มตรงนี้นะครับ เนี่ยสามตุ่มเนี้ครับ คลิกเข้าไป พี่น้องก็จะเห็นเนี่ยครับ เพิ่มไปหน้าจอหลักนะครับ คลิกเข้าไป add to home screen นะครับ แล้วก็คลิกเพิ่มโอเคหรือตกลงก็แล้วแต่ครับ คลิกเพิ่มไปเลย มันจะขึ้นไปอยู่หน้าจอเดสก์ท็อปให้พี่น้อง โดยที่เราไม่ต้องไปหามัน ไม่กินพื้นที่โทรศัพท์นะครับ แล้วก็ส่วนสำหรับตัวนี้ อ่า Deposit นะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมคลิก Deposit ให้ดูในตัวเนี้ย การฝากเงินนะฮะ นะครับ เขาบอกว่า เราจะต้องใส่จำนวนเงินนะครับ เดี๋ยวผมใส่ห้าร้อยดอลลาร์เลยนะ ไปครับ มันบอกว่าไม่ได้ต้อง หนึ่งพัน เท่านั้นใช่ไหมครับ ถ้าจะฝากต้องฝากที่ หนึ่งพัน ดอลลาร์ ผมไม่แนะนำนะครับพี่น้อง นะครับ ถ้า หนึ่งพัน ดอลลาร์เราจะได้ เอ่อ สี่ร้อยห้าสิบแปด นะครับ แล้วมันคลิกที่ Deposit เลย Deposit ปุ๊บมันจะให้เรา ใส่ชื่อจริงนะครับ ชื่อจริง นามสกุลจริง อีเมล เบอร์โทรศัพท์ ประเทศนะครับ ใส่ทุกอย่างเลย address มันจะ รหัสไปรษณีย์นะครับ แล้วก็กดคลิกตรงนี้นะฮะ จดจำฉันเอาไว้ แล้วก็กด submit นะครับ ตรงนี้ แล้วเรามาเลื่อนดู ตรงนี้ครับ มันจะบอกให้เราฝากด้วย Bitcoin MasterCard Visa PayPal American Express นะครับ Payoneer Pay Payeer นะครับ ePayment นะครับ แต่ให้เราฝากมาว่าเราจะต้องฝากด้วยสกุลเงินอะไรแล้วแต่เราคิด เออที่แล้วแต่เราจะจะมีนะครับ ส่วนต่อไปไปที่ Deposit นะครับ Deposit คือการถอนเงิน มันก็จะมีให้เราครับกรอกจำนวน Gram ตรงนี้ ถ้าเราถอนแค่สิบสี่ Gram แล้วกดไปเนี่ย มันบอกไม่ได้ใช่ไหมฮะ สิบสี่ Gram ถอนไม่ได้ เราต้องถอนที่ขั้นต่ำที่ห้าร้อย Gram ห้าร้อย Gram นะครับ แล้วก็ส่วนตรงนี้ ห้าร้อย Gram ใช่ไหมฮะ มันก็จะบอกว่า หนึ่งพันเก้าสิบเอ็ด ดอลลาร์ ห้าร้อย Gram มีค่าฟรีอยู่ หนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราเลือกใช้ ถ้าเราเลือก Bitcoin ขออภัยครับ ถ้าเราเลือก Bitcoin ต้องใช้กระเป๋าบล็อกเชน Mastercard ก็ใส่เลข ถ้าเลือก PayPal นะครับ ตรงนี้มาให้ใส่อีเมล PayPal ของเรา นะฮะ ถ้าเราเลือก Payeer Payeer ปุ๊บ ตัวนี้มันก็ให้ใส่ ไอ ดี Payeer ของเรา คือกระเป๋า Payeer ของเรา ก็ต้องขึ้นต้นด้วยตัว P นะครับ ลิงก์ใต้คลิปมีให้สมัครทั้ง PayPal Payeer นะครับ Bitcoin เอ่อ บล็อกเชน ก็คงจะต้องไปดูเอาใน Play Store นะครับ ไม่แน่ใจว่า Bitcoin นี่มันให้ใช้ได้ทุกกระเป๋าหรือเปล่า น่าจะทุกกระเป๋านะครับ เพราะว่าเป็นเว็บเครือทั่วโลกวันนี้มันต้องใช้ได้ทุกกระเป๋ารองรับทุกกระเป๋านะครับ แต่ผมเห็นที่มันถอดมามันใช้ของฝรั่งใช้บล็อกเชนกันหมดเลยนะครับ โอเคนะครับพี่น้อง พอจะเข้าใจกันนะ เราก็ใส่กระเป๋าตรงนี้ ถ้าถอนด้วย Bitcoin ก็ ถ้าถอน ถ้าถอนด้วย Bitcoin ตรงนี้ก็ เลยก็ใช้ address บี ที ซี address นะครับ สำหรับ ตรงนี้นะ อ่า มันเด้งมาไปเลย พอเข้าใจกันนะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป อืม ส่วนคำถามก็ คำถามที่ครับพบบ่อยก็คือตรงนี้เลยครับเนี่ย คลิกกลับไปดูเขาได้ฮะ อันนี้เป็นหวย คือการที่เรามีนี้แล้วก็เข้าไปเล่นกันนะครับ ตัวนี้เลเวลกัน คือเล่นหลักของสองตัวนะครับ คือให้ม้วนนะครับ คือเลเวล ของเรานะครับ ส่วนตัวนี้ก็คือ ลิงก์แนะนำนะครับพี่น้อง ท่านใดสนใจลิงก์ใต้คลิปเดี๋ยวผมจะให้ก็ copy อย่างนี้ครับนะครับ copy เรียบร้อยแล้ว นี่นะฮะ ผมก็ ใน balance ของผม ใน balance ของผมมีอยู่สิบสี่กรัม นะฮะ เราก็เข้าไปม้วนฟรีได้แล้วตรงนี้ นะครับ เราก็กดฟรีเข้าไปเลย หมดหนึ่งชั่วโมงนะครับ หนึ่งเราก็เลื่อนไปเลื่อนไป นะครับ แล้วก็คลิกตรงนี้ ได้เท่าไหร่ก็คือตัวนั้นเลย นะฮะ ศูนย์จุดหนึ่งกรัม วินเท่านี้ก็ไม่เป็นไรครับ เก็บสะสมไป คือเล่นสะสมไปนะครับ นี่ฮะ ของผมก็มีอยู่ตอนนี้ในกระเป๋าตังค์ที่ถอนที่เตรียมจะถอนก็คือตัวนี้ครับ balance ของเรานี่ มีอยู่สิบห้ากรัม สิบห้า สองก็สามสิบก็สามสิบกว่าดอลลาร์แล้วครับ นะ สิบห้าจุดหนึ่งสองกรัม ไอ้นี้มัน จะเป็นกำลังขุดของเรายังไงผมก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าถ้าเราเล่นไปเรื่อยเล่นไปเรื่อยครบชั่วโมงปุ๊บ ยอดตัวนี้มันจะค่อยๆขยับขึ้นมาให้เราเองโดยโดยอัตโนมัตินะครับ ผมไม่เห็นวิธีการขุดของมันว่าขุดแบบไหน แต่ครบหนึ่งชั่วโมงเรามาม้วนหรือว่าเราดูวิดีโอไปนะครับ พอครบหนึ่งชั่วโมงปุ๊บ balance ตัวนี้มันจะเพิ่มขึ้นมานะครับ balance ตัวนี้ มันจะเพิ่มขึ้นเราให้เอง เลย ตอนนี้ หนึ่งกรัมเท่ากับ สองจุดหนึ่งแปด ดอลลาร์นะครับ ตัวนี้ ก็คือเอามาคูณกันได้เลยครับเนี่ย สองคูณด้วยสิบห้าไปเลยครับเนี่ยตัวเนี้ย เท่ากับสามสิบฟาดอลลาร์แล้วนะฮะ โอเคนะครับ ก็เพียงเท่านี้ถ้าท่านใดสนใจก็ลิงก์ใต้คลิปนะครับ กระเป๋า Payeer ก็ใต้คลิปมี กระเป๋า PayPal ก็ใต้คลิปมี นะครับ กระเป๋า อะไรก็ดูครับสตางค์โปร Bitkub มีครับ อยู่ใต้คลิป ก็มีแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ ก็ให้เขาให้ดูแลรักษาสุขภาพทุกๆท่านนะครับ สวัสดีครับ